เนี่ยทำไมไม่มีเสียงล่ะ เต้นรำให้ดูสิเขาจะได้ให้รางวัลแล้ว ให้ทิปแล้วให้ตังค์ไว้ซื้ออาหารกินก็เอาไป ขอบคุณครับ มีกล้องครับอยากได้ภาพสวยๆครับถ่ายรูปก็ได้น้องให้รางวัลแล้ว น้องให้ทิปแล้วเอาไว้ไหนลูก
ใส่กระเป๋า
ครับ ถ่ายรูปไหมครับมีกล้องอยากได้ภาพสวยๆน้องให้รางวัลแล้ว
ไปเลย
เก
กลัวกลัว่กล้ากล้า
ง ยืนข้างได้เลยครับจับงาได้เลยนะครับ
น้องตังยังไม่เก่งเลยน้องเก่งเลย
น้องจับไปลูกจับเลย
โอ้จับโอ้ไม่กลัวเลยเนอะ